หน้า 167 ค่ะ จุดมุ่งหมายของโครงการวิจัยทางธุรกิจค่ะ จุดมุ่งหมายของการวิจัยทางธุรกิจนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อนำเสนอการวิเคราะห์การอธิบายปัญหาการวิจัยทางธุรกิจอย่างสมเหตุสมผลนะคะ 2. ค่ะ เพื่อชี้แจงรายละเอียดของวิธีการดำเนินการวิจัย 3. ค่ะ เพื่อนำเสนอแนวทางการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบให้กับปัญหาการวิจัยธุรกิจอย่างมีระบบและน่าเชื่อถือนะคะ 4. ค่ะ เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการของสถาบันการศึกษาตามหลักสูตรต่างๆ ที่บังคับหรือให้เลือกทำวิทยานิพนธ์ค่ะ เรามาดูข้อแรกกัน เพื่อการนำเสนอการวิเคราะห์และอธิบายปัญหาการวิจัยทางธุรกิจอย่างสมเหตุสมผล เพราะโครงการวิจัยทางธุรกิจค่ะนะคะ จะมีการวิเคราะห์อธิบายที่มาหรือภูมิหลังของเรื่องเนาะแล้วก็ปัญหาของการวิจัยนี้นะคะ ช่วยทำให้ภาพของการวิจัยของคุณเนี่ยชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นถูกต้องไหมคะ แล้วเป็นการเกริ่นนำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจค่ะ แล้วก็ประเมินความสำคัญของเรื่องที่ทำวิจัยว่ามีคุณค่าเพียงพอที่จะทำได้หรือไม่เพียงใดนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์ก็ช่วยให้ผู้ที่มีอำนาจอนุมัติประเมินคุณค่าของปัญหาและการวิจัยว่าสมควรให้ทำได้หรือไม่เพียงใดนั่นเองค่ะ 2. ค่ะ เพื่อชี้แจงรายละเอียดของวิธีการดำเนินการวิจัย โดยประมวลความคิดอย่างมีระเบียบเพื่อให้วัตถุประสงค์ในการศึกษาโครงการวิจัยทางธุรกิจมีการเสนอรายละเอียดของวิธีดำเนินการวิจัยนะคะ เช่น การกำหนดประชากรและตัวอย่างนะคะ การอธิบายเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ รวมไปถึงการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งจะช่วยให้ผู้วิจัยเตรียมจัดหาเครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้การจัดเตรียมโปรแกรมทางสถิติสำหรับใช้วิเคราะห์และการเตรียมทรัพยากรอย่างอื่นนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะช่วยให้ผู้วิจัยสามารถที่จะวางแผนดำเนินการวิจัยล่วงหน้าได้นะคะ 3. ค่ะ เพื่อนำเสนอแนวทางการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบให้กับข้อมูลการวิจัยธุรกิจอย่างมีระบบ และให้มีความน่าเชื่อถือค่ะโครงการการวิจัยค่ะจะมีการจัดองค์ประกอบอย่างเป็นระเบียบนะคะ ตั้งแต่ความเป็นมาประเด็นของปัญหา การวิจัย กรอบแนวความคิดในการศึกษาวัตถุประสงค์ของการศึกษา สมมติฐานการวิจัย ขอบเขตการศึกษาคำจำกัดความที่ใช้ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับระเบียบวิธีการวิจัยนะคะ ตลอดจนกำหนดการดำเนินการวิจัย และทรัพยากรที่ใช้ค่ะ จึงมีแนวทางศึกษาที่ชัดเจนช่วยให้ทำการศึกษาได้ครอบคลุมตามองค์ประกอบนะคะ ที่ตรงกับจุดมุ่งหมายที่ต้องการศึกษา แนวทางที่มีระเบียบนี้นะคะ จะทำให้ภาพของการวิจัยมีความชัดเจนค่ะ ช่วยลดปัญหาและอุปสรรคในกระบวนการทำวิจัยทำให้ผู้วิจัยสามารถดำเนินการทำวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 4 ค่ะ เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการของสถาบันการศึกษาตามหลักสูตรต่างๆ ที่บังคับหรือให้เลือกทำวิทยานิพนธ์นะคะ เพื่อขออนุมัติเบื้องต้นในการดำเนินการวิจัยตามโครงการวิจัยได้ ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นก็อาจนำเสนอเพื่อขออนุมัติทุนอุดหนุนทำวิจัยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะในการกำหนดโครงการวิจัยทางธุรกิจจึงมีความสำคัญเปรียบเสมือนกับเป็นการวางแผนในการดำเนินการวิจัยเอาไว้ล่วงหน้าอย่างมีขั้นตอนนะคะ ช่วยทำให้การทำวิจัยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เนื่องด้วยงานวิจัยเป็นงานที่ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่าย รวมไปถึงความคิดค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริง ผู้วิจัยต้องทำโครงการขึ้นมาก่อนค่ะ